มีวันหนึ่งที่เขาบอกว่าจะมีญาติมาที่ห้อง
ค่ะ
ให้ผมออกไปข้างนอกผมก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดูสรุปเป็นผู้ชายขึ้นมาขนของที่ห้องไป เราก็เริ่มเจอเบาะแสเรื่อยๆเริ่มมีการขอใช้บัตรเครดิตของเรา 400,000 500,000 บาทไม่มีตังค์จ่ายบัญชีของผมส่วนตัวเนี่ยโอนเงินเข้าบัญชีเขาเลย 20-30 ครั้งเลย
แปลว่าเขารู้รหัส
ใช่ก็คือเงินของผมทั้งหมดเลยผู้เสียหายต่างๆเขาก็จะทักมาทาง inbox เกิน10คนนะว่าโดนหลอกแล้วก็เริ่มมั่นใจเรื่อยๆครั้งสุดท้ายที่คุยเนี่ยผมก็ถามว่ารักเขาบ้างไหมเขาก็
อื ม
ไม่ตอบเราไม่เคยเจอใครมาโกหกอะไรอย่างนี้เลย
ค่ะ
มีอะไรอยากคุยกันคะ
ก็มีเรื่องความรักของผมอะ
ค่ะ
ใช่ก็ เริ่มต้นก็คือผมเป็นเทรนเนอร์นะครับเป็นครูสอนออกกำลังกาย
อืม ค่ะ
แล้วก็ได้เจอผู้หญิงคนหนึ่งก็มาเรียนปกติ
อืม
นะครับเขาก็มาเรียนปกติแล้วก็
ค่ะ
เผอิญพอ train กันไปเรื่อยๆเนี่ยเริ่มเกิดก่อตัวเป็นความรักขึ้นมา
อืมค่ะซึ่งผู้หญิงคนนี้คือเขามาติดต่อน้องทางไหนคะ
ทางเขาเห็นผมจาก TikTok แล้วก็
เพราะเราเป็นเทรนเนอร์ที่สอนทาง
ใช่
TikTok อยู่ค่ะ
ใช่เขาก็ add ไลน์เข้ามาติดต่อปกติเลยครับเหมือนคนทั่วไปเลย
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ใช่แล้วก็ พอได้ train กันไปเรื่อยๆก็เริ่มรู้จักกันมากขึ้น
อืม
เริ่มศึกษาดูใจกัน
ค่ะค่ะ
จนนางบอกว่านางตั้งท้อง
โอ้ยเดี๋ยวก่อนใช้เวลานานเท่าไหร่คะกว่าจะตั้งแต่วันที่เขาติดต่อมาเป็นลูกค้าเรียกว่าอย่างนั้นจน
เฮ้ย ค่ะ อืม ใช่
ใช่ครับ
กระทั่งถึงแบบรักกันนานไหม
รักกันไม่นานครับแต่ถ้าตั้งท้องน่าจะประมาณ2 เดือน
2 เดือนจากความรู้จักกัน
ใช่
เหรอ
ไม่เร็วจัง
เพราะว่าหนึ่งเราก็ไม่ได้ ไม่ได้รอบคอบด้วยเราก็ค่อนข้างใช้เวลาน้อยในการศึกษากัน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เวลาคุยกันเนี่ยเหมือนทัศนคติไปทางเดียวกัน
ค่ะ
เหมือนต่างคนต่างอยากมีครอบครัว ไม่มีแฟนอะไรอย่างเงี้ย
ความรักครั้งก่อนๆก่อนจะเจอคนเนี้ยเราเคยมีความรักมาก่อนไหมคะ
มีครับมี
แล้วตอนนั้นเลิกกันนานไหมคะกว่าที่จะมาเนาะ
ไม่นานครับไม่นานก็คือเรารีบไปหน่อยข้อแรกของความผิดพลาดก็คือเราอยู่คนเดียวแล้วเราคิดว่าเราแบบเหงา
อืม
เราก็เลยคิดว่าการมีคนอื่นเนี่ย การลองหาคนอื่นมาอยู่ด้วยดูหน่อยอาจจะทำให้เราลืมเขาได้เร็วๆ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราจะเรียกได้ไหมคะว่าเราเจอคนใหม่ในวันนี้หัวใจเราก็ยังอ่อนแออยู่
ใช่ใช่ครับมันเป็นการตัดสินใจที่รวดเร็วไปหน่อย
ค่ะ
อะไรเป็นสิ่งที่ถูกใจผู้หญิงคนนี้คะที่กำลังคุยกันอยู่นี้
จริงๆหนึ่งก็คือในเรื่องของ อยากมีครอบครัวทั้งคู่
ค่ะค่ะ
ใช่ซึ่งเป็นปัญหาคือผมอยากมีลูกอยากมีอะไรเงี้ยสองก็คือเขา
อืม
บอกเขาทำงานดูแลตัวเองได้
ค่ะ
เราก็ทำงานเหมือนกันมันก็น่าจะดูแลได้ถ้ามีลูกมีอะไรก็น่าจะดูแลได้
อืม ค่ะค่ะ
ก็ดูมีความลงตัว
ใช่ก็แล้วผมก็ไม่ค่อยแบบ คิดมากในเรื่องความรักก็คือลองผิดลองถูกได้
อืม
ไม่ดีก็เลิกกันเราก็ไม่ได้คิดเยอะถึงขนาดจะต้องแบบไปสืบหรือว่าเขาเคยทำอะไรมาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
แต่ที่แน่ๆก็คือเราคงไม่ได้ตั้งใจถึงขนาดว่าจะมีลูกภายในเวลาอันรวดเร็วขนาดนั้น
ใช่ครับไม่ได้ตั้งใจเราไม่คิดว่าคนคนหนึ่งที่เราคบเนี่ยจะเป็นแบบนี้ไง
อืม
ไม่คิดว่าเขาจะแบบ เขาจะมาทำอะไรเราได้เต็มที่
อ่ะ
เพราะฉะนั้นตอนแรกที่คบกันทุกอย่างก็ดูดี
ดูปกติครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือ ปกติจนผิดปกติเลย
เออคำนี้น่าสนใจดูปกติมากจนผิดปกติยังไงคะ
ค่ะ
เช่นเวลาคบกันเดือนแรกเนี่ยเวลาเราจะจ่ายอะไรเนี่ยเขาจะไม่ให้เราจ่าย
อ้าวเหรอ
ผิดปกติคือถ้าเราจะจ่ายได้ในกรณีที่เราต้องชิงจ่ายก่อน
อืม
แล้วคือคะเขาเป็นคนเปย์ให้เราเหรอ
ใช่เขาจะเป็นคนแบบกินข้าวก็จ่ายนิดหน่อยเขาก็จ่ายคือแบบว่าเดือนแรกเป็นแบบโปรโมชั่น ผิดปกติมาก
ซึ่งมันก็เป็นเรื่องแปลกเนาะคือ
แปลกเพราะว่า
ไม่ได้แปลว่าใครต้องผูกขาดการจ่ายอะนะคะแต่โดยส่วนใหญ่ผู้หญิงก็จะประมาณว่าเนี่ยอิดออดสักนิด
ใช่ใช่
เพื่อที่จะบอกว่าเอ๊ะคุณผู้ชายของเราจะยังไงนะหรืออะไรประมาณแบบนี้แต่เขาจะเป็นคนชิงจ่ายก่อนทุกครั้ง
ใช่ใช่ ใช่เราเชื่อเขา support เรา
ค่ะ
อืม
พอเดือนที่สองปุ๊บเราก็เลยเขาบอกเขาท้องเราก็เลยพาเขาไปรู้จักที่บ้าน
ค่ะ
ที่เชียงใหม่นะฮะก็พาไปเจอพ่อแม่ใช่ไหมฮะ
อืม
พอหลังจากเจอพ่อแม่เสร็จปุ๊บก็เข้ากับพ่อแม่ได้ดีเลยเป็นธรรมชาติมากๆไม่มีอะไรเลยครับปกติแล้วก็พอหลังจากกลับมาปุ๊บเขาก็ชวนจดทะเบียนสมรสที่เชียงใหม่
ค่ะค่ะ ชวนจดทะเบียนเลย อืม
เราก็คงไม่สงสัยเหมือนเดิมเราก็คิดว่ามันก็ไม่น่าเป็นอะไรคนรักกันมีลูกกัน
ค่ะก็จด
ก็จดทะเบียนก็ได้
ไหมคะ
จดครับ
ซึ่งตอนนั้นแปลว่าเราก็ทำใจพร้อมแล้วล่ะว่าอ่ะมีลูกก็มีลูกเราก็พร้อมจะเป็นคุณพ่อ
ใช่ครับ
พร้อมจะเป็นครอบครัวละ
ผมไม่ได้คิดซับซ้อนหรืออะไรเลยก็คือถ้าเลิกกันอย่างน้อยก็เราก็ได้ลูกมาหนึ่งคนแล้วก็
อืม
มีตัวแทนความรักอะไรก็ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้น
อืมค่ะ
กลับมานะฮะเดือนที่สามกลับมาก็ เริ่มมีการขอใช้บัตรเครดิตของเรา
เอาเข้าตอนแรกเปย์เราตลอดเลย
ใช่อาจจะแบบว่ามีบัตรเขาบอกเขามีบัตรอยู่แต่ว่าวงเงินมันเยอะ
ค่ะ
ล้านสองล้านอะไรเงี้ยของเรามันใบละแสนแสนห้าสองแสนอะไรเงี้ย
อืม
ยืมไปใช้เดี๋ยวที่เดือนเขาจ่ายให้
ค่ะ
เราก็เอาให้ใช้มีกี่ใบก็ให้เพราะว่าเราไม่เคยใช้อยู่แล้วใช้เติมน้ำมัน2,000อะไรเงี้ย
อืม ค่ะค่ะ
ก็ให้ไปหมดหลังจากใช้บัตรเดือนแรก มีปัญหา ไม่มีตังค์จ่าย
อืม
อืม
อ้างว่าแม่ป่วย เอาเงินไปจ่ายให้แม่ค่าโรงพยาบาล
ค่ะ
ทำนู่นทำนี่หลายล้านหรือว่าแม่ไม่สามารถ ออกมาเบิกบัญชีได้เพราะว่าบัญชีต้องใช้ชื่อสองคน
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย ผมก็เอาเงินเก็บผมจ่ายไปก่อน
ตอนที่เราพาเขาไปเจอพ่อแม่เราแน่นอนล่ะครอบครัวเราเปิดรับเขาแล้วในส่วนของครอบครัวเขาล่ะคะเราเคยรู้จักคนในครอบครัวเขาไหม
ครับ เคยไปบ้านประมาณ2-3ครั้ง
ค่ะ
เจอ เด็กน้อยตัวเล็กๆ1 ขวบเชื่อเขาบอกว่าเป็น ลูกของพี่สาว
อืม
นะฮะแล้วก็
อืม
ก็หลานเขาอ่ะ
ใช่แล้วก็เจอเด็ก โตๆคนหนึ่ง
ค่ะ
ที่เขาบอกเป็นลูกคนใช้
อืม
เจอแค่3 คนแค่นี้ฮะ
ค่ะ
อ้าวคุณพ่อคุณแม่เขา
ไม่เจอเขาบอกพ่อเขาทำงาน
ค่ะ
ส่วนแม่ก็เป็นเจ้าของรถรับจำนำอะไรเขาว่าอย่างนี้
ค่ะ
ถ้าอยากเจอเดี๋ยวแม่เขาจะมาเจอเอง
ก็ต้องเอะได้บ้างเหมือนกันนะ
ก็เอ๊ะเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมลูกเขาท้องทำไมเขาไม่อยากเจอเรา
ก็เดินหน้าต่อไปเริ่มไม่มีเงินจ่ายบัตรเครดิตค่ะ
เดือนแรกเราก็จ่ายไป
ค่ะ
วงเงินอาจจะประมาณ 400,000 500,000 เราจะจ่ายไปสัก 300,000
ค่ะ
จ่ายแบบ safe ๆก่อนมีตังค์ติดตัวนิดนึงเดือนที่2ยอดมันก็ทบขึ้นเรื่อยๆผมก็พยายามหาวิธีแก้ไขปัญหาโดยการเสนอว่า มีวิธีอย่างนี้ไหมมีเบอร์พ่อไหมเดี๋ยวเราไปคุยกับพ่อให้หรือว่า
อืม
เสนอไปทุก choice เลยแบบให้ตำรวจไปเซ็นใบตัวแทนไหมให้แบบไปเซ็นให้แม่มาเซ็นเบิกธนาคารอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่ตอบเลยผมก็เลยแปลกๆแล้ว
อืมเริ่มเอะแล้วล่ะตอนนี้
พอผัดไปเรื่อยๆก็เลยแบบ ยังไงดี
ทำยังไงดีล่ะคะตอนนี้เริ่มมีหนี้แล้วนะ
ใช่ก็ มีวันหนึ่งที่เขาบอกว่าจะมีญาติมาที่ห้อง
ค่ะ
ที่คอนโดแล้วก็จะมาเยี่ยมแม่นะฮะต้องมาอยู่คอนโดที่อยู่ด้วยกัน
ค่ะ
ให้ผมออกไปข้างนอกวันนั้นผมก็สอนทั้งวันแล้วก็ กลับมาก็ประสบอุบัติเหตุรถล้มด้วย
อืม
แล้วเขาไม่มาเยี่ยมผมแบบหนักมากแบบ
ตอนนั้นรถล้ม
รถล้มครับล้มเองขับอยู่ดีล้ม
อ๋อ แต่คนเป็นแฟนกันเราเขาไม่มาเยี่ยมหรอ
ก็ ใช่เราก็เลยเอ๊ะทำไมผมก็โทรไปอะไรเงี้ยก็เหมือนเขาไม่อยากคุย
ค่ะ
ผมก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดูที่คอนโดว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
สรุปเป็นผู้ชายขึ้นมาขนของที่ห้องไป
อืม
คอนโดมีคนที่มีคีย์การ์ดอยู่2 คนเท่านั้น
ค่ะ
ก็คือเขากับเรา
เราก็เริ่มเจอเบาะแสเรื่อยๆผู้เสียหายต่างๆเขาก็จะทักมาทาง
ค่ะ
inbox
อื
ว่าโดนหลอกเราก็เริ่มมั่นใจเรื่อยๆ
ม ในที่สุดแล้วเราเริ่มมารู้ความจริงทั้งหมดว่าสิ่งที่เราเจอคือโดนหลอก จากอะไรคะของหาย หรือมีคนเริ่มติดต่อเข้ามา
ทั้งสองอะ
ค่ะ
ทั้งของหายแล้วก็ มีผู้เสียหายติดต่อเข้ามาแบบพวกเสื้อผ้าเด็กพวกนาฬิกาอะไรเงี้ยประมาณเกิน10 คนนะฮะ
ทำไมถึงไม่ติดต่อเข้ามาก่อนที่จะแบบมาถึงอันนี้นะไม่รู้เหมือนกันพี่แอบคิดไปเรื่อยๆ
เพราะว่า เราอาจจะเริ่มคบกันแล้วก็เพิ่งเปลี่ยนสถานะ
แล้วเราโพสต์ภาพไหม
มีการเปิดตัวในโซเชียลนี้ค่ะ
ใช่ใช่โพสต์เล่นๆแบบโพสต์แบบภาพรูปถ่ายพรีเวดดิ้งอะไรอย่างเงี้ยเรามีการขอแต่งงานด้วย
อ๋อ อ๋อค่ะ
ที่ขอเพราะว่าเขาก็ชอบพูดเกริ่นๆว่าแม่อยากให้ขออะไรเงี้ยคือเขาจะเกริ่นๆตลอดเราก็เป็นคนแบบ ขอไปก่อนอาจจะแต่งปีหน้าอะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนที่เขาท้องเรามี ได้พาเขาไปหาหมอไหมคะ
เขาไปตรวจมากับแม่เขา
แล้วเรา
แล้วมีหลักฐานว่า
เออ
มีหลักฐานมีแบบเครื่องตรวจเต็มเลยแล้วก็มีพกมาในกระเป๋ามีอาการแพ้ท้องมีอัลตราซาวด์
เขาท้องจริง
คือเขาไม่ให้เราไปเลยเขาไปเองหมดทุกอย่าง
นั่นแหละคือสิ่งที่พี่กำลังจะถามคือสิ่งเหล่านี้มันอัลตราซาวด์หรืออะไรก็ตามทีนะคะมันก็มีโอกาสที่จะแบบบางคนก็ยืมกันนะ
ครับ
ก็มีแต่แค่อยากรู้ว่าอ้าวแล้วเราเป็นคุณพ่อ ไม่มีสักครั้งหรอที่ไปด้วยกันแล้วไปตรวจด้วยกัน
คืออยากไปครับแต่เขา
เขาไม่ให้
ใช่อยากไปมาก เขา
แค่นี้ก็ต้องแปลกพี่อ้อยว่านะ
แล้วกรณีที่เขาเคยไปทำมามันเช่นอะไรบ้างอะคะเขาไปบอกว่าไปฉ้อโกงคนอื่นมา
ค่ะ
หลักๆถ้าเสื้อผ้าแม่และเด็กนี่เขาจะรู้กันกลุ่มนี้อันนี้เกินจากเพราะว่าเขามีลูกเขาก็ ขายเสื้อผ้าเด็กเขาบอกอาชีพเขาคือขายเสื้อผ้าเด็กออนไลน์
ค่ะ
นี่เขาบอกเขาไปโกงมาแล้วก็โกงแชร์เท่าที่รู้นะฮะโกงแชร์เป็นล้านเหมือนกัน
อืม ค่ะ
นาฬิกา
อ๋อ
ต่างๆที่เขาเอาไปหลอกขาย
ค่ะ
ค่ะ
ของผมก็หนึ่งในนั้น
อืม
ตอนนี้ก็จะมีกลุ่มพระเครื่อง เหมือนไปขโมยพระมาขาย
แต่มันมีใครที่เจอเหมือนน้องไหมคะเช่นไปหลอกให้รักหรือไป
มีฮะ
อ๋อก็มีเหมือนกัน
ก็คือแฟนของเขาทั้ง3คน ก็จะโดนเคสแบบนี้
มีแฟน
มีแฟนอีก3คนอยู่
ใช่แฟนคนแรกคนที่2คนที่3ก็จะโดนคล้ายๆกันแต่อยู่ที่ว่าใครจะยอมความไม่ยอมความ
อืม ค่ะ
ก็มีลูกกับเขาทั้ง3คนเขามีลูก4คน
เอาแล้วลูกอยู่ที่ไหนกันนะคะตอนนี้
ลูก2คนแรกอยู่กับแฟนคนแรก
ค่ะ
คนที่3อยู่กับแฟนคนที่2
อืม
คนที่4ก็เด็กตัวเล็กที่น่ารักที่บอกว่าเป็น
ที่เจอที่บ้านตอนนั้น
ใช่
อ๋อที่บอกว่าเป็นหลาน
ใช่อยู่กับคนปัจจุบัน
ค่ะแล้วที่เขาบอกว่าท้องกับเราอะ
ในระหว่างที่เขาบอกเขาท้องเนี่ย หลังจาก2เดือนเขาจะมีการส่งอันนึงมาที่ผมไม่ได้พูดก็คือแท้ง
อ๋อบอกว่าแท้งลูก
ใช่เขาส่งแบบมาแล้วเขาก็ลบไปเลยแล้วผมก็ลืมไปเลยว่าผมเคยเห็นภาพนี้เหมือนเขาบอกว่าเขาไปตกบันได11ขั้นผมจดไว้อยู่เลยหรือว่าไปวิ่งมา
อืม
อะไรเงี้ยแท้งอะไรเงี้ย ก็ผมก็บอกไม่เป็นไรก็เดี๋ยวมันแท้งก็ทำใหม่ได้
อืม อืม
ไม่ต้องเสียใจอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็แค่นั้นฮะ ก็สรุปว่าแท้งเฉยเลย
อืม แล้วการที่บอกว่าเขามีแฟนหนึ่งแฟนสองแฟนสามเขาจดทะเบียนสมรสกับทุกคนปะคะ
จด3คนนะฮะ
เดี๋ยวจดได้ยังไงอะทำไมถึงจดได้อะ
จดแล้วเลิกจดแล้วเลิก
อ๋อ
จดแล้ว
อ๋อคือกับจดไปเสร็จแล้วหย่ากันจดไปเสร็จแล้วหย่ากัน
ใช่อันนี้ตำรวจบอกมาตำรวจ
อ๋อเหรอคะ
เพิ่งรู้เหมือนกันนะเพิ่งรู้เหมือนกัน
ซึ่งเราก็จริงๆแล้วตัวเราเองอะเราก็ไม่ได้แบบร่ำรวยมั่งมีเงินทองมากมายอะไร
ค่ะค่ะ
เขาจะแบบมาเสียเวลาอะถ้าพูดถึงว่าจะมาหลอกกันเนาะ
อันนี้คือสิ่งที่ผมสงสัยเหมือนกันว่า ผมมีอะไรน่าสนใจผมไม่ได้มีเงินเยอะแยะแล้วก็ ประมาณนั้นก็ไม่เข้าใจ
แล้วคนอื่นๆนะคะผู้ชายอีก3-4คนที่ว่านั้นเป็น
อืมอืม
ก็คือฐานะดีกว่าผมหมดเลย
ยังไง
บางทีมันอาจจะไม่ใช่แค่ว่าต้องรวยมากๆหรือว่ามีเงินไม่มีเงินด้วยนะแต่อย่าลืมว่าในตอนที่เขาเข้ามา เราเองก็ดูมีสภาวะเปราะบาง
ใช่ซึ่งปกติเนี่ยเวลาทำงานเนี่ยผมจะไม่มีทางที่จะไปคุยกับลูกค้าเด็ดขาดเลยเพราะว่ามีแฟนอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
มันเป็นจังหวะพอดีเลยอะที่แบบ เอ๊ะหรือว่าเราจะลองคุยดีนะหรือ
อืม
อะไรเงี้ยมันเป็นเพราะว่าเราไม่ค่อยไตร่ตรองแล้วก็ใช้เวลาตัดสินคนน้อยไปหน่อย
ขอ
แต่เอาจริงๆนะคะถ้าโดยสภาพปกติเนี่ยพี่ว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นกับใครก็ได้นะ
ครับ
อืมใช่ค่ะ
คือเข้าใจหมดเลยอะว่าโอเคเวลามันอาจจะสั้นแต่ทุกอย่างมันก็เป็นไปตามปกติของคนคนหนึ่งที่จะเ
ซึ่ง
ค่ะ
อาเจอกันแบบเป็นลูกค้ามาคุยกันถูกใจกันคบกันอะไรก็แล้วแต่มันดูทุกอย่างที่น้องบอกมันดูปกติจนแบบ
อืม ค่ะ จนแบบเฮ้ยผิดปกติอะงง
คือคนรอบตัวผมเนี่ยเขาห้ามหมดเลยนะ
ค่ะ
เขาแบบเตือนนะทำไมผมไม่ฟังก็ไม่รู้
อืม
เพื่อนที่ฟิตเนสเทรนเนอร์
เอาเขาเตือนว่าอะไรล่ะคะ
แปลกๆนะพฤติกรรมแปลกๆนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวไป
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อื
แบบใช่เขามีคนอื่นหรือเปล่าเนี่ยซึ่งเราไม่เคยคิดว่า
ม
เราไม่เคยเจอใครมาโกหกอะไรอย่างเงี้ยเลย
อื
ใช่
มค่ะแต่อันหนึ่งนะคะวันนี้อันก็ต้องเตือนกันนะเนาะ
ครับ
เมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดว่าจบจากแฟนเก่าแล้วยังแบบระหกระเหินอยู่เลยหัวใจยังไม่แข็งแกร่งพอเลยแล้วเราเริ่มคว้าใครสักคนคือบางคนคิดแค่ว่าจะได้
ครับ
move on ได้
ครับ
ตอนนี้ move จากอันหนึ่งไปหนีเสือป่าจระเข้อะ
ใช่พี่
แล้วตอนนี้เรายังไงคะเราเริ่มรู้แล้วแหละว่าหนึ่งเขาต้องเป็นคนแบบแนวมิจฉาชีพเรายังสามารถติดต่อเขาได้หรือว่าสามารถเอาอะไรก็ตามที่เราเสียไปคืนได้ไหม
ติดต่อได้คือตอนนี้ผมเริ่มรู้ข้อมูลเรื่อยๆผมไม่ได้โดนแค่บัตรเครดิตผมโดน บัญชีของผมส่วนตัวเนี่ยโอนเงินเข้าบัญชีเขาเลยชื่อเขาเลย คือผมเคยโอนให้เขาประมาณ2 ครั้งเองผมจำได้
อืม
มันขึ้นมาประมาณเกือบ20-30 ครั้งเลยผมก็เพิ่ง
แปลว่าเขารู้รหัส
ใช่
อืม
เขาอาจจะแอบดูตอนเรากดๆอย่างเงี้ย
และสิ่งหนึ่งเห็นไหมตอนแรกเขาก็เปย์ให้ตายใจเนาะให้รู้สึกว่า
ใช่ แล้วเขาทำตั้งแต่เดือนแรกๆเลยนะแสดงว่าแบบก็คือเงินของผมทั้งหมดเลยที่เกิดขึ้น
ค่ะ นี่มันมีสองมุมค่ะมุมหนึ่งก็คงเป็นเรื่องของกฎหมายนะคือพอเราเจอแบบนี้กันเราคงต้องพึ่งพา
อืม ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ไปตามกติกาสากลคือไปแจ้งความอะไรก็ตามแต่ในแง่ของจิตใจอะค่ะ
อืม
จริงๆจิตใจผมดีขึ้นมากแล้วครับพี่
อืม
ณตอนนี้
ใช่ผมไม่รักเขาตั้งแต่วันที่ เขาทำให้พ่อแม่ผมเสียใจละ คือวันที่ผมอยู่โรงพยาบาล แล้วก็ขยับไม่ได้เนี่ย
วันที่ลดลง
ใช่ ผมอยู่กับตัวเองประมาณ3-4 วัน
ค่ะ
จะบอกพ่อแม่ดีไหมคือปกติไม่ค่อยบอกเรื่องทุกข์ให้กับพ่อแม่
อืม
รู้สึกไม่ไหว
ค่ะ
ก็แค่บอกว่า ป๊ามาหาหน่อยได้ไหม
อืม
เขาไม่รู้เลยว่าเพราะอะไร
ค่ะ
อืม
ไม่รู้เหตุผลเข้ามาเลยอะ
อืม
ถ้าผมบอกแล้วล้มเขาจะตกใจ
นั่นคือพ่อแม่
ผมก็เลย
อืม
แค่เสียใจที่ทำให้เขาเสียใจไอ้เรื่องเงินผมไม่เป็นไรผมอาจจะ
หาใหม่อะ
เริ่มต้นใหม่ช้าสักปี2 ปี
ค่ะ
อืม
เรื่องความรู้สึกก็เป็นบทเรียนหนึ่งที่เราจะได้รู้ว่าเราต้องเลือกดีๆเราก็จะได้แบบไม่ต้องแบบรีบนะครับหรือว่าต้องใช้เวลา
ค่ะ
ประมาณนั้น
ใช่ไหมครับทุกคนพูดคำเดียวกันหมดเลยว่าทุกเรื่องใช้เวลาแต่ส่วนใหญ่แล้วบทเรียนก่อนจะต้องคำว่าต้องใช้เวลาเนี่ยส่วนใหญ่ใช้เวลาสั้นก่อนหน้านี้ไปหมดแล้ว
ครับ
ต่อให้บางคนบอกว่าดูกันนานๆก็ใช่ว่าจะรู้จักกันดี
ครับ
แต่อย่างน้อยความเสี่ยงก็จะน้อยกว่า
ครับพี่
อืม
แล้วตอนนี้หมายถึงเราก็จัดการกับเขาในมุมของกฎหมายไหมคะ
ใช้กฎหมายจัดการเพราะว่าเคยนั่งคุยแล้วครั้งสุดท้ายที่คุยเนี่ยเรียกเขามาตั้งแต่เช้าเข้ามาประมาณเที่ยงคืนนั่งคุยอย่างนี้เลยมีพ่อแม่อยู่ด้วย
อืม
เขาไม่ตอบอะไรเลย
ฮะแล้วก็มานั่งเพื่อจะมานั่งเงียบๆเนี่ยเหรอคะ
ใช่ มาแต่ว่าไม่ตอบผมก็เลยรู้สึกผมคุยกับเขาไม่ได้ละ เราเต็มที่ละ
อืม
ประโยคสุดท้ายผมก็ถามว่ารักเขาบ้างไหมผมก็ถามอย่างนี้
อืม
เขาก็ ไม่ตอบเขาก็เงียบๆแล้วหนี้สินเราจะจัดการยังไงดี
อืม
มีตังค์ไหมผมถามว่ามีตังค์หรือเปล่า
ค่ะ
มีเขาก็พูดอย่างเงี้ย
อืม
แล้วหนึ่งในอาการที่ผมไม่ได้บอกคือเหมือนเขา บอกเขาชอบไปหาหมอโรคประสาทบ้าง เหมือนเป็น ซึมเศร้ามั้งซึมเศร้า เขาบอกผมนะ
ค่ะ
เขาก็เลยไม่ค่อยอยู่กับผมแบบต้องชอบอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย นี่คือเหตุผลของเขา
ไม่ใช่มั้งอ้อเหรอคะคือบังเอิญว่า
เหตุผล
วันนี้พูดตรงๆนะคะเราก็ใช้คำว่าซึมเศร้าบางคนก็ใช้พร่ำเพรื่อจริงๆนะแต่พี่รู้สึกว่าคนที่ซึมเศร้าจริงๆก็ไม่ได้อยากไปปลีกวิเวกขนาดนั้นน่ะแต่เรามักจะมีการใช้ซึมเศร้าเป็นข้ออ้างในบางเรื่องด้วยเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่าสิ่งเนี้ยเรามาจากการที่เขาบอกอะไรมาเราก็อ๋อฟังอ๋อใช่เขาเป็นแบบนั้นอ๋อเขาไปหาหมอมาแล้วนะอ๋อนี่ท้องนี่นะอ๋ออันนี้แท้งแล้วนะโดยที่ถ้าคิดตามหลักความเป็นจริงเลยคนเป็นพ่อไม่ได้เคยมีโอกาสเข้าไป
อืม
support ความอ่อนแอของคนเป็นแม่เลยอะ
ครับ
ใช่ปะคะ
ก็อยากจะให้เคสผมเนี่ยไว้เป็นบทเรียนลองไปดูว่าจริงๆเนี่ยมันพอไหมที่รู้จักกันประมาณ 4-5 เดือนอาจจะต้องใช้เวลาให้มากกว่านี้
อืม
นะครับการที่จะมีครอบครัวครอบครัวหนึ่งเนี่ยมันไม่ง่ายเลย
ใช่ใช่ค่ะอันนี้ดูเป็นครอบครัวแนวรวบรัดมาก
ใช่ผมก็ไม่รู้ว่า
อืม
ผมตัดสินใจถูกหรือผิดซึ่งผมก็ไม่ค่อยฟังคนอื่นด้วยคนรอบตัวดีๆเราก็ไม่ค่อยฟังเราเป็นคนมั่นใจตัวเองไปหน่อยเพราะฉะนั้น
อืม
บทเรียนครั้งนี้จะสอนหลายๆเรื่องกับผมเลย
อืมค่ะค่ะไม่ได้บอกว่าความรักมันแย่นะคะแต่เพียงแต่บางคนก็ใช้ความรัก
นะครับ
มาหลอกก็เยอะมาก
ครับ
และอันหนึ่งที่มันเหมือนกันคือแรกๆจะเปย์ มันคือการแบบมันดูเป็นทรงเนี้ยเพื่อจะสร้างความมั่นใจว่าฉันไม่ได้มาอะไรเธอซะหน่อยนะฉันมีเงิน
คือเมื่อก่อนเราคิดกันง่ายๆนะคะว่าถ้าเกิดคนมันจะหลอกกันนะก็คือหลอกอะหลอกเอาเงินหลอกอะไรแต่วันนี้เราใช้ความรัก
ค่ะ ใช่ค่ะ
มาเป็นตัวการในการที่จะแบบว่าจะใช้แบบหลอกใครสักคนหนึ่งด้วยเนาะ
อืม ค่ะ บางคนเป็นกระบวนการเลยนะคะ
ค่ะ
คือมีเซตของ หลักสูตรในการเข้าไปประกบคนนั้นคนนี้และอย่างที่บอกค่ะว่าบังเอิญเราอยู่ในโซเชียลมั้งตอนที่น้องบอกว่าพี่ผมก็ไม่ได้เป็นคนมีเงินมากเขายังไม่รู้หรอกค่ะแต่ถ้าเกิดน้องเป็นคนที่เปิดเทรนเนอร์ทาง TikTok พี่ว่าก็ต้องมีคนเฝ้ามีคน follow เราเยอะแหละ
ค่ะ
อย่างน้อย อ่ะบุคลิกรูปร่างหน้าตา
ครับ
และเขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะไปได้ไกลแค่ไหนแต่น้องเองก็ได้มีความเปราะบางพอดีเดะเช่น
ครับ
อ่ะลองเริ่มต้นความสัมพันธ์ก็ดีนะเพราะเรากำลังอยากหาคนแทนที่แฟนเก่าอยู่พอดี
ครับ
ถ้าเกิดเขากำลังอยากจะหาใครสักคนเอาไว้หลอกก็พอดีคุณสมบัติครบพอดี
ใช่ประมาณนั้น
ค่ะแต่มันเป็นเรื่องใจร้ายนะคะคือหลอกเอาสตังค์ก็เป็นเรื่องหนึ่งเนาะแต่แบบใช้หัวใจมาหลอกกันในเรื่องของความรักอ่ะมันแบบเนาะก็ยังดีที่น้องยังแข็งแรง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ยังรอดมาได้นะค่ะ
คือที่รอดมาได้เพราะว่าพ่อแม่เลย
อืม
ค่ะครอบครัวเรา
เท่านั้นเพราะว่าเรารู้สึกว่า เราจะเครียดทำไมเราจะคิดสั้นทำไมเราเอาเวลาไป
อืม
หาเงินหรือว่าอยู่กับเขาบั้นปลายดีกว่าอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่า
ค่ะ
ไม่เห็นมันจะต้องขนาดนั้นเลย
มีสิ่งยึดเหนี่ยวหัวใจอยู่
ค่ะ
เขามีค่าขนาดนั้นเลยเหรอที่ผมจะต้องไปเครียดขนาดนั้น
อืมค่ะและความใจร้ายอันหนึ่งอ่ะพี่ไม่มั่นใจจริงว่าการที่มีลูกเกิดขึ้นมาแบบที่ เขาดูไม่ตั้งใจอ่ะคือพี่มีความรู้สึกว่า
ไม่ใช่มีลูกไปเรื่อยๆหลอกคนไปเรื่อยๆก็มีลูกไปเรื่อย
ถูกต้องค่ะ และเด็กๆนั้นคือหนึ่งชีวิตอะ
อืม
ๆค่ะ
เรียนรู้กับอะไรอยู่หรอเด็กๆมองเห็นอะไรบ้างในความเป็นคุณแม่ของเขาบ้างและอ๋อนี่ท้องอ๋อนี่แท้งแล้วนะแล้วเนี่ยโหลูกตั้งกี่คนถ้าบังเอิญว่าเขาเติบโตขึ้นมาแล้วมันก็จะเป็นปัญหาสังคมอีกอันหนึ่งเหมือนกัน
ครับ ครับ
คือถ้าบังเอิญวันนั้นเขาไม่ได้บอกว่าแท้งเราก็คงจะมีลูกที่ต้องเอามาเลี้ยงดูต่อไปซึ่งก็คือการสร้างเด็กขึ้นมาแต่ละคนโดยความไม่พร้อมใช่ไหม
ใช่ ใช่ อันนี้คือข้อผิดพลาดของผมเลยครับ
อืมค่ะอยากมีครอบครัวได้แต่การมีครอบครัวที่มั่นคงแข็งแกร่งต้องใช้เวลา
ครับพี่
นะคะ
นะคะ